จะเอาไหนเอา
นั่นก็ได้
ไม่เอาเว้ย
มานี่มาหาพ่อมา มานี่เอาเลยมานี่มานั่งใกล้ๆพ่อรู้นั่งใกล้พ่อ
อันนี้ไหมอ๋อมานั่งมอง
หรือมึงเพิ่งฟื้นมามึงมาเที่ยวดึก
ไม่กล้ากัดหลวงพี่อ้นดีกว่า เดินแบบ อย่างสามขุมเลย <laughs> เอาดูดิจะไปวงไหน นั่นแหละวงนั้นแหละหาหลวงพี่เบียร์เลย <laughs> อ๋อมาหาพี่หมีอ๋อ <laughs> พี่หมีตักข้าวบ้างดิ
เมิน
มานี่มานี่ลูกมา
อันนี้นี่กล้วยอยู่นี่ กล้วยอยู่นี่
มานี่มานี่
เอาจะเอาไหนเอา
นั่นก็ได้ลูก
ไม่เอาเว้ย
มานี่มาหาพ่อมา มานี่เอาเลยมานี่มานั่งใกล้ๆพ่อรู้นั่งใกล้พ่อ
อันนี้ไหม
นี่มาลุงมา มาลุงมา ข้าวป๋า
วางไว้มา อ๋อ
นมนมนมนี่นี่ลูกมา นมเลอะ นม
อ๋อ เทใส่จานไหมล่ะ เทใส่จานให้เขาดูด
เอาไหมตามแล้ว
วันนี้
เวลาผมจีวรมาดิ
พอจ๋อมานั่งมอง
หรือมึงเพิ่งฟื้นมามึงมาเที่ยวดึกนะวันนี้นะ จ๋อไปฉลองที่ไหนมาดึกนึง
ไปฉลองไก่ต้อม
เพิ่งฟื้นมามั้งนี่
อ๋อ อ๋อ เรามันจะกินอะไร เอาแน่จริงแน่จริงกัดหลวงพี่อ้นที่เอาจ๋อ ไม่กัดหลวงพี่อ้นดีกว่า โอ้กินขนม
เพิ่งต่างมาแล้วมึง เที่ยวไปทานกลับมาเนี่ย
อยากกินขนมเว้ย นะ ผลไม้ก็ไม่เอา นมก็ไม่ค่อย กินขนมเซย แต่ถ้ามาตอนอย่างนี้ดีอยู่ตอนที่โยม ดี โอ้โห เปรี้ยวหรือเปล่าเปรี้ยว วางยังไว อร่อยเว้ย เด็กหน่อยกินขนม วันนี้ไม่ดื้อนะโยมนะวันนี้ไม่ดื้อ วันนี้วันพระไม่ดื้อ
ยังมันเกี่ยงครับ ตก
ดูด้วยเนี่ยวันไหน
ครับ